สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะออนมีไอเท็มเด็ดหนึ่งตัวนะที่อยากจะบอกต่อเพื่อนๆมากๆค่ะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยไอเท็มตัวนี้เป็นไอเท็มที่แบบ เหมือนออนกำลังดูอยู่กำลังสนใจอยู่นะคะ แล้วทางแบรนด์เนี่ยเขาติดต่อมาพอดีนะเขาก็เลยส่งให้ออนทดลองใช้ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นไอเทมที่ออนชอบมากนะคะ หลายๆคนนะคะน่าจะพอรู้กันนะว่าออนเนี่ยทำงานหลายอย่างมากนะคะ และด้วยงานของออนเนี่ยเวลานะมันไม่มีแบบกำหนดอะคือถ้าทำก็คือทำไปเรื่อยๆมันไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ดังนั้นออนเนี่ยจะค่อนข้างยุ่งนะคะ แล้วเมื่อยุ่งเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเวลาที่แบบจะไปทำหน้าทำตัวเข้าคอร์สทำทรีทเมนต์ต่างๆตามคลินิกนะคะ ซึ่งแน่นอนนะว่าเราก็ยังอยากสวยเราก็ยังอยากดูแลตัวเองอะแต่เราไม่มีเวลานะคะถึงมีก็คือมีน้อยมากนะคะ ดังนั้นถ้าเรามีไอเทมอะไรที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้เรานะคะ ช่วยให้เราสวยขึ้นแบบว่าประหยัดเวลามากขึ้นนะคะ แน่นอนว่าออนไม่ลังเลที่จะลองค่ะ ซึ่งเครื่องที่ออนพูดถึงนะคะก็คือนี่เลยค่ะ Madami Innovation for Face นะคะ หรือว่าเครื่องผลักครีมนะคะ เข้าสู่ผิวหน้าของเรานั่นเองค่ะ แอบกระซิบบอกนะว่าราคาหลักร้อยเท่านั้นนะคะ แต่ว่าสามารถแบบได้อารมณ์แบบว่าเคยทำสปาเข้าคอร์สทำคลินิกสวยๆก่อนนอนที่บ้านกันเลยทีเดียวนะคะ จะมาเปิดให้ดูกันนะคะ ข้างในก็จะมีเครื่องนะคะ นี่หยิบมา นี่นะคะคือขนาดของเครื่องค่ะออนลองเทียบให้ดูกันค่ะ คือเครื่องเนี่ยขนาดเท่าฝ่ามือนะ ดังนั้นคือแบบมันพกพาง่ายนะคะ กระทัดรัดน้ำหนักเบามากนะคะ แล้วก็แบบเฮ้ยมันแบบหยิบจับง่ายมากจริงๆนะ แล้วก็สามารถจะแบบพกพาไปแบบต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้นะคะ ซึ่งมันมันดีงามมันดีงามจริงๆนะ หลายๆคนอาจจะอยากรู้ว่าเจ้ามาดามิตัวนี้เนี่ยเขาช่วยอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาอธิบายคร่าวๆให้ฟังกันเลยค่ะหลายๆคนนะคะจะอยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วมาดามิเนี่ยเขาช่วยอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลยนะก็คือมาดามิเนี่ยเขาช่วยผลักครีมนะคะ ให้ซึมลึกเข้าสู่ผิวหน้านะคะ เพื่อให้ผิวหน้าของเราเนี่ยได้รับการบำรุงที่ดีมากขึ้น ลึกมากขึ้นนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังช่วยในเรื่องของการกระชับผิวหน้านะคะ ให้ผิวหน้าเนี่ยตึงขึ้นนะคะ ได้รูปมากขึ้นนะคะ ลดพวกรอยจุดด่างดำต่างๆนะคะ ลดความมันบนใบหน้า ขจัดปัญหาสิวอุดตัน สิวเสี้ยน ลดริ้วรอยรอบดวงตา ขอบตาคล้ำสำคัญสามารถใช้ได้แม้เป็นสิวหรือสาวๆที่มีรอยแดงรอยดำจากสิว
และที่ส
ฟังสรรพคุณจบกันไปแล้วนะคะ บอกเลยว่าน่าสนใจใช่ไหมอะแต่ว่าวิธีการของเขานะคะ ก็ใช้งานง่ายกว่าอีกนะ เพราะว่าตัวนี้เขาใช้แบตเตอรี่ถ่านไฟฉายขนาด เอ เอ นะคะ ซึ่งถ้าแบตหมดเพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วๆไปนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ แล้วก็ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องสะดวกสบายสุดๆ วิธีการเปิดเครื่องนะคะ เราจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ค่ะ ปุ่มสีเทาๆนี้เลยนะ ถ้าเราปรับมาที่ประจุลบนะคะ ไฟสีเขียวก็จะขึ้นค่ะ เครื่องจะเริ่มสั่นนะ ซึ่งโหมดที่เป็นประจุลบนะคะ จะเหมาะสำหรับการใช้ผลักครีมนะคะ เข้าสู่ผิวหน้าค่ะเหมือนเป็นเครื่องที่แบบนวดครีมเข้าสู่ผิวหน้านะคะ แต่ถ้าเรานะคะปรับขึ้นมาเป็นประจุบวกนะคะ ไฟสีแดงก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ เครื่องก็จะเริ่มสั่นเหมือนกัน ซึ่งสำหรับประจุบวกนะคะ จะเป็นโหมดสำหรับการ cleansing ค่ะเหมาะสำหรับการทำความสะอาดผิวหน้าให้ผิวหน้าสะอาดนะคะ เราก็หมดจดค่ะ ดังนั้นนะคะ สรุปง่ายๆเลยค่ะสำหรับประจุลบนะคะ สัญญาณไฟสีเขียวจะขึ้นนะคะ เป็นโหมดสำหรับการบำรุงผิวหน้านะคะ ผลักครีมต่างๆเข้าไปนะคะ เพื่อให้ผิวหน้าเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นสุขภาพดีเปล่งปลั่งสดใสนะคะ แนะนำว่าให้ใช้กับครีมตัวโปรดนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นประจุบวกสัญญาณไฟสีแดงนะคะ ก็จะเป็นโหมด cleansing ค่ะ แนะนำให้ใช้คู่กับ cleansing ตัวโปรดนะคะ ในการนวดล้างเครื่องสำอางออกนะคะ เพื่อดีท็อกซ์ผิวนะคะ แล้วก็ยังช่วยให้ผิวหน้าเนี่ยสะอาดหมดจดเกลี้ยงเกลาไร้สิวอุดตันไร้สิวก่อกวนด้วยค่ะ พูดกันมาเยอะแล้วนะคะ เพื่อนๆต้องแบบอยากเห็นว่าเฮ้ยมันใช้งานยังไงแน่นอนนะคะ ซึ่งวันนี้นะเดี๋ยวออนจะใช้นี่เลยค่ะ Madami Innovation for Face นะคะ ในการผลักครีมบำรุงผิวหน้าให้ดูกันเลยค่ะ ตัดมาเจอกันแบบหน้าสดแล้วนะคะ ก็วันนี้นะออนจะมาเริ่มวิธีการใช้ Madami Innovation for Face ให้ดูกันเลย ออนก็จะใช้ครีมบำรุงผิวนะคะ ที่ออนใช้ประจำนะ แต้มทั่วหน้า ห้า จุดตรงหน้าผากแก้มสองข้าง สันจมูกแล้วก็คางนะคะ ประจุบวกนะคะจะอยู่ข้างบนค่ะ ส่วนประจุลบนะจะอยู่ด้านล่างค่ะ นี่ออนก็ปรับมาที่ประจุลบแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าไฟสีเขียวขึ้นนะ ซึ่งเวลาใช้งานนะคะ เครื่องเนี่ยมันก็จะสั่นนะ เพื่อเป็นการกระตุ้นนะคะ ให้เซลล์ผิวหน้าเนี่ยมันตื่นตัวนะคะ แล้วก็ผิวหน้านะคะ ก็จะกระชับขึ้นด้วย วันนี้นะคะออนก็จะมาบอกวิธีการใช้เครื่องนวดหน้าตัวนี้นะคะ ให้เห็นผลด้วยนะคะ นี่ เวลาออนนวดนะคะออนก็จะใช้เครื่องนะ ดึงตรงนี้ขึ้นมานะคะ ดึงตรงเหนียง ดึงตรงแบบกรามอะไรของเราขึ้นมานะคะ เพื่อให้หน้าของเราเนี่ยกระชับขึ้นนะแล้วก็ดึงขึ้นเลย ผิวหน้าเรานะคะ ก็จะได้ไม่หย่อนคล้อยนะคะ หรือว่าหย่อนยานค่ะ นี่เราดึงเก็บขึ้นมานะคะ ก็จะทำทั้งสองข้างเลยนะในปริมาณและครั้งที่เท่าๆกันนะคะ เนี่ยเครื่องมันก็จะสั่นนะ มันจะเหมือนแบบกระตุ้นผิวเบาๆไปในตัว ใครเหนียงเยอะนะ เราก็เก็บไปอย่างนี้เลยค่ะ ดึง เก็บดึง เก็บ อืม และสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาหางตาตกแบบออนนะ ออนก็จะใช้เครื่องตรงนี้นะคะ นวดขึ้นเบาๆด้านบนนะคะ เพื่อให้หางตาเนี่ยมันยกนะคะ เราก็กระชับขึ้นด้วยค่ะ ส่วนหน้าผากนะ ออนก็จะนวดออกอย่างนี้เลย เครื่องตัวนี้นะคะ ออนจะใช้ก่อนนอนค่ะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะ อย่างนี้เลย แต่สำหรับคนที่สงสัยนะคะ ว่าประจุบวกเนี่ยมันใช้งานต่างกันไหมนะคะ บอกเลยว่าไม่ต่างกันค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ เลื่อนมาที่ประจุบวกนะ ไฟแดงก็จะขึ้นค่ะ แล้วเราก็ใช้สำหรับ cleansing ได้เลยค่ะ ดูกันจบแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะ เพราะเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ออนแบบชอบมากนะคะ ติดใจนี่แบบใช้ก่อนนอนตลอดเลยนะคะ เพราะว่าสะดวกพกพาง่ายแล้วมันแบบเฮ้ยคือมันดีอะนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มาดามิไทยแลนด์ ค่ะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ